รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com เห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนที่ Set in the City 2017 23-26 มีนาคมนี้ชั้น 5 สยามพารากอน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับอย่าลืมนะครับติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของเราได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com เชิญได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่ 2 ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่การจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้เชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับแล้วก็เชิญในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับจะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลุ้นรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับ ดีโอโรฉลองครบรอบ 17 ปีจัดหนักแจกจริงกว่า 20,000 รายการครับรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทเพียงซื้อเครื่องดื่มหรือเบเกอรี่ในร้านดีโอโรตั้งแต่ 200 บาทขึ้นไปเฉพาะร้านดีโอโรที่ร่วมรายการนะครับรับคูปองเพื่อรับของขวัญสุดพิเศษตั้งแต่วันที่ 10 มีนาจนถึงวันที่ 10 เมษายนนี้สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของ ดีโอโรได้ทาง www.cafedioro.com หรือ Facebook/cafedioro นะครับคุณผู้ฟังครับ Hello Motor Show Test Drive 16-19 มีนาคมนี้ที่สุดแห่งประสบการณ์สุดเร้าใจ Benz Star Fact ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทดลองขับรถยนต์ Mercedes-Benz มากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับพิเศษรับบัตรเข้าชมงาน Bangkok International Motor Show 2017 พร้อมรับของที่ระลึกสุดพิเศษที่โชว์รูมของ Benz Star Fact ที่ดินแดงนี้เองนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fact 02-248-6699 02-248-6699 หรือ www.starfact.co.th นะครับธนาคารออมสินเปิดสงครามครั้งใหม่ครับเป็นสงครามชาบูกับร้านชาบูชั้นนำเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสูงสุดถึง 15% หรือมา 4 คนจ่าย 3 คนพิเศษกว่านั้นก็คือได้ทั้งส่วนลดพร้อมจ่ายแค่ 3 คนด้วยง่ายๆครับเพียงแค่มีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตธนาคารออมสินให้ทุกวันเป็นวันของครอบครัวตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคมศกนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาโทร 1115 1115 GSB Call Center และ www.gsb.or.th นะครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามบริษัทที่มีโมเดลธุรกิจที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะโตไปตามการเติบโตของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเมืองไทยด้วยนะครับผมหมายถึงบริษัทโคแมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโคแมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนคุณสมบูรณ์ ศุขีวิริยะให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณสมบูรณ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณสมบูรณ์ครับ
ยินดีมากเลยครับผมยินดีครับผม
ช่วยคุยให้เราฟังหน่อยว่าโคแมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนน้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ November ครับผมปีที่แล้วฮะ
ก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่อยู่นะ
<laughs> สดๆเลยครับผมใช่ครับ
นอกจากจะนิยามว่าเป็นผู้ผลิตและพัฒนาโปรแกรมเพื่อใช้ในโรงแรมและเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์แล้วเนี่ยอะไรคือนิยามที่สมบูรณ์จริงๆของโคแมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนครับคุณสมบูรณ์ครับ
จริงๆแล้วตัวเรานะฮะที่เรียนเมื่อกี้ฮะคือเราเป็นคนพัฒนาซอฟต์แวร์เราไม่ได้เป็นคนที่เอาซอฟต์แวร์ชาวบ้านมาขายข้อที่หนึ่งก่อนเราเป็นเจ้าของนวัตกรรมเองนะครับผม
ครับ
แล้วก็อันที่สองคือเราคิดว่าเราทำซอฟต์แวร์เนี่ยวัตถุประสงค์แรกเนี่ยต้องการให้แค่คนไทยใช้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่ต้องซื้อของต่างประเทศนะฮะ
ครับ
แต่ถึงวันนี้เราไปไกลกว่าที่เราคิดไว้ละ เราสามารถที่จะเอาซอฟต์แวร์ของคนไทยเนี่ยนะครับผมไปขายต่างประเทศถึง17ประเทศแล้วนะครับผม
ไปต่างประเทศ 17 รวมไทยด้วยก็เป็น 18 ประเทศ
ถูกต้องครับผมครับ
ตัวคุณสมบูรณ์นี่เป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยหรือเปล่าครับ
ตอนยุคแรกๆฮะจริงๆแล้วสืบเนื่องมาอย่างนี้นะครับผมเคยเป็นโปรแกรมเมอร์ในโรงแรมมาก่อนนะฮะแล้วก็ทำงานเป็นหัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์มาหลายโรงแรมนะครับผม
ครับ
โรงแรมชั้นนำนะครับก็เลยพอถึงจุดหนึ่งที่ต้องมาทำซอฟต์แวร์ด้วยตัวเองที่เป็นด้านโรงแรมเนี่ยเราเลยได้เปรียบเพราะว่าเราเป็นคนทำงานที่โรงแรมมาก่อน
นะก็เลยมีคนให้คำนิยามว่าทางโคแมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเนี่ยเป็นทั้งผู้ผลิตและพัฒนา โปรแกรมเพื่อใช้ในโรงแรมและ
ใช่ครับ
service apartment นะครับ
ถูกต้องครับผม
อันนี้โฟกัสตัวเองชัดเจนตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับคุณสมบูรณ์ครับ
ถูกต้องครับผม
ลูกค้าปัจจุบันของทางโคแมนชี่เนี่ยเป็นใครแล้วก็อยู่ที่ไหนบ้างเอาเจ้าใหญ่ๆเจ้าหลักๆนะครับ
ของเราเนี่ยนะฮะเนื่องจากตอนนี้เรากำลังจะเคลื่อนไปสู่ tourism ใช่ไหมฮะแต่ด้วยปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเป็น
ครับ
hotel software อยู่ใช่ไหมครับ
อืม
เรามีโรงแรมลูกค้าอยู่ประมาณ700กว่าแห่งทั่วโลกนะครับ
อืม ครับ
500กว่าแห่งอยู่ในเมืองไทยนะครับผม
อ่า
อีก200กว่าแห่งก็กระจายไปอยู่ตามประเทศต่างๆถ้าโรงแรมใหญ่ๆในประเทศไทยนี่ก็อย่างเช่นเครือเซ็นทรานะครับก็ใช้โปรแกรมเราประมาณเกือบ30แห่งแล้วนะครับผม
เครือเซนทาราก็เป็นลูกค้าของโคแมนชี่ด้วยใช่ไหมครับ
เครือเซ็นทรา ใช่ฮะ chain ไทยด้วยแหละครับผม
อืม ครับ
แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ไทยนี่ผมก็จะภูมิใจเลยครับผมนะฮะแล้วก็มี
นะครับ
chain ใหญ่ๆก็จะมีของกลุ่ม Imperial นะฮะ Imperial Group นี่ก็ใช้
Imperial
Comanche เกือบ30ที่แล้วเหมือนกันนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีกลุ่ม Absolute Hotel Services ของธนายงนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ใช้ Comanche ประมาณ20ที่แล้วเหมือนกันนะครับผมก็มีแบบเนี้ยหลายๆกลุ่มเลยครับ
ครับ ในประเทศประมาณ500กว่าแห่ง
ครับผม ถูกต้องครับ
ต่างประเทศ200กว่าแห่ง
ใช่ครับ
รวมแล้ว700กว่าแห่งใน 18ประเทศนะครับ
ประมาณ 700กว่าแห่ง ถูกต้องฮะคราวนี้เวลาภาษาบ้านโรงแรมนะฮะคนโรงแรมเวลาเขาเรียกแบบนี้เขาจะเรียกว่า
โอ้โห
room night ก็คือว่าเอาจำนวนห้องจำนวนโรงแรมที่มีทั้งหมดเนี่ยมาคูณจำนวนห้องที่มีนะครับผม
อืม ครับ
สมมติว่าบางโรงแรมเราก็มี100ห้องบางโรงแรมก็400ห้องบางโรงแรมก็80ห้องบ้างเนี่ยฐานลูกค้าเราปัจจุบันเนี่ยถ้าเอาจำนวนห้องมาคูณกันแล้วเนี่ยนะครับมาบวกเข้าไปด้วยกันเนี่ยนะครับผมใน 700โรงแรมเนี่ยเรามีอยู่แสน
ครับ อืม
room night ต่อวันนะครับผมคล้ายๆอย่างนั้น
แสน room night ต่อวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมถูกต้องฮะ
โอ้โหนะภูมิใจไหมคุณสมบูรณ์
ผมคิดว่าตัวเลขตรงนี้น่าสนใจผมคิดว่าผมมีหน้าที่ต้องทำอะไรบางอย่างกับตัวเลขตรงนี้แล้วล่ะครับผม
ครับ
ทำยังไงผมจะหาลูกค้ามาให้ fill up ให้ได้แสน room night ต่อเดือนนี่ก็เป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม
เออ เป็นโจทย์ที่ใหญ่แต่ท้าทายมากๆนะครับ
โจทย์ใหญ่ ใช่ครับ
เอาละครับในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโคแมนชี่
ครับผม ครับ
อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนคงจะตอบคำถามนี้แก่เราได้นะครับ
ครับ ครับผม
ในปีนี้ปี 2560 ปีนี้แหละครับวางแผนที่จะสร้างความเติบโตขยายกิจการสร้างรายได้ให้กับโคแมนชี่เนี่ยในประเทศเนี่ยวางแผนไว้ยังไงต่างประเทศเนี่ยจะขยับขยายไปในรูปแบบไหนจะไปที่ไหนอีกบ้างครับ
ครับ โอเคครับก็คือในประเทศนะฮะก็คือเราก็คงขยายไปตามปกติผมเรียกอาการ
อืม
organic growth นะฮะ
ครับ
ก็คือการ growth ไปตามธรรมชาติของตัวเราเองซึ่งมีอยู่แล้วประมาณปีละประมาณ 20% อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ครับ
อันนี้ส่วนที่2เนี่ยที่เรากำลังจะรุกเข้าไปมากๆเนี่ยคือการไปทำต่างประเทศ
ครับ
คือความจริงเมื่อก่อนเราก็ไปทำต่างประเทศอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้รุกหนักเกินไปเรายังไปเรื่อยๆนะฮะแต่ตอนนี้เงินทุนที่ระดมทุนเข้ามานะฮะที่บอก
อ่า ครับ
70% ใช้ทาง M&A ใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีอีก 15% ที่กันไว้เนี่ยสำหรับรุกตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะเลยนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้ผมทำแผนกใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะชื่อว่า International Distribution and Dealership นะครับผม
ทำอะไรครับตรงนี้
ก็คือเป็นแผนกที่จ้างบุคลากรระดับสูงนะฮะตอนนี้ก็คงเหมือนฝรั่งนะครับ
ครับ
มาทำงานให้เราเพื่อที่จะไปหา
อ๋อ
dealer ในแต่ละที่ต่างๆไป appoint dealer นะฮะไปเสาะหาเลยกันเรียกว่าไปเสาะหาตัวแทนจำหน่ายขายซอฟต์แวร์เราให้มากที่สุดที่เป็นไปได้
อืม อืม ครับ
เพราะว่าการขายซอฟต์แวร์มันมีข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดขายได้มากเท่าไหร่ต้นทุนการผลิตมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วครับ
ต้นทุนเท่าเดิม
ต้นทุนก็ไม่ได้หนีมากต้นทุนผลิตเท่าเดิมแล้วแต่ต้นทุนการตลาดที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองครับผม
ครับ
ครับผม
เพื่อจะไปหา dealer ในต่างประเทศเพื่อจะให้ไปขายซอฟต์แวร์ของเรานี่แหละใช่ไหมครับ
ให้มากขึ้น ใช่ครับ
อ๋อ
ปัจจุบันผมมี dealer อยู่7ประเทศนะฮะใน17ประเทศที่เราไปขายเนี่ยส่วนมากจะขายตรงนะเราขายเองไม่ผ่าน dealer
ครับ
แต่ตอนนี้เรามี dealer อยู่7ประเทศอยู่แล้วหน้าที่ของแผนกนี้คือต้องเสาะหา dealer ให้มากสุดเท่าที่เป็นไปได้ครับผม
ครับประเทศที่เป็นกลุ่มเป้าหมายต้องเป็นประเทศที่เป็นสเปคแบบไหนครับคุณสมบูรณ์
สเปคตรงๆเลยฮะหนึ่งนะครับผมเน้นการท่องเที่ยวเน้นการโรงแรมอันนี้ข้อที่หนึ่งก่อนเลยพวกนี้คือเป้าหมายลูกค้าเลย
อ๋อ อา ครับ
ข้อที่สองคือประเทศนั้นๆน่ะไม่ได้มีซอฟต์แวร์ local เขาเรียกว่าซอฟต์แวร์ของเขาที่เก่งๆอ่ะ
ครับ
ส่วนมากต้องใช้ซอฟต์แวร์เมืองนอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อา
ถ้าอย่างเงี้ยผมว่าเป็นโอกาสที่เราจะไปสู้กับซอฟต์แวร์ฝรั่งได้เลยครับผม
ฟังดูแล้วน่าจะเน้น CLMV เป็นหลักก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ฮะได้หมดเลยทั้งเอเชียเลยครับผมที่จริงแล้วผมอยากจะไป
ครับ
Middle East ซ้ำไปนะฮะตอนนี้ครับผมถ้าเกิดเขาเชื่อมั่นแล้วเนี่ยราคาซื้อเขาดีมากครับผมเขามีกำลังซื้อสูงนะฮะ
เอ่อ จะไปรุกขายให้แขกแถวๆตะวันออกกลางแล้วใช่ไหมครับ
อะไรอย่าง ถูกต้องฮะถูกฮะ
<chuckles>
ท่านพวกนั้นถ้าเชื่อมั่นแล้วนะฮะเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่อะก็เป็นข้อดีเหมือนกันครับผม
เออ อันนี้คือแผนในการรุกไปยังต่างประเทศ
ครับถูกต้องถูกต้องครับผมใช่ครับ
ไปหา dealer ในการที่จะขายซอฟต์แวร์
ใช่ครับ
เน้นประเทศที่มีการท่องเที่ยวและก็การโรงแรมเติบโตค่อนข้างสูง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่เป็นลูกค้าสำคัญเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ทีนี้กลับเข้ามาในประเทศหน่อยเมื่อกี้บอกว่าโอ้ยในประเทศผมก็เน้นโตแบบปกติอ่ะพอดีเรายังไม่รู้ใช่ไหมฮะก็เลยที่บอกว่าจะ
ครับ โดยปกติเราก็โตของเราไปแต่ว่าไอ้ด้วยเหตุผลที่เราเข้าตลาดเพื่อทำ
ครับ
M&A นะครับผม
ครับ
ไอ้แบบนี้แหละฮะผมเรียก inorganic growth
อืม
ก็คือเราไม่รู้ว่าดีลเราไปมีดีลสมมติเราบอกว่าต้องการจะดีลสัก6ดีลนะครับ
ครับ
ดีลหมายถึงว่าไปทำ M&A หรือว่าไปทำ partner ใครเนี่ยนะครับผม
ครับ
ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีนึงก็น่าจะมาสัก1หรือ2ดีลใช่ไหมครับผม
ครับ
ไอ้ตรงนี้ถ้าผม take มาได้เนี่ยนะฮะหรือผมไป merge มาได้เนี่ย
อืม
มันก็ต้องอยู่ละอยู่ที่ว่าเราไป merge โชคดีนะฮะไปเจอบริษัทที่มีกำลังการทำกำไรสูงสมมตินะครับผม
ครับ
เราก็จะ consolidate กำไรเข้ามาเป็น inorganic growth ผมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมตรงนี้เป็น
ใช่ อา
inorganic growth แล้วครับผม
อันนี้ M&A เนี่ยเน้นในประเทศเป็นหลักก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะผมเชื่อว่าคนไทยด้วยกันต้องมองซอฟต์แวร์ไทยด้วยกันก่อนเลย
อืม
ผมจะไม่ได้ไป take หรือว่าไม่ได้ไป M&A หรือไม่ได้ไป partner กับบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพนะฮะ
ครับ
เรากำลังพูดถึงบริษัทที่เขา well established อยู่แล้วในตลาดนะครับ
ที่มีอยู่แล้วเติบโตอยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่มีฐานลูกค้ามีรายได้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
M&A ปุ๊บรับรู้รายได้ได้เลย
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะวัตถุประสงค์หลักเลยครับผมใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็จะเน้นเป็นพิเศษนะฮะ
inorganic growth ฮะอย่างเงี้ยฮะอันนี้จะก็อยู่ที่ว่าเราจะโชคดีแค่ไหนแล้วล่ะครับตรงนั้นก็คงจะบอกตรงๆไม่ได้แล้วว่าเป็นเท่าไหร่ครับผม
อา อา เอาละครับคุยถึงตรงนี้แล้วคุณสมบูรณ์ช่วยสรุปจุดแตกต่างและจุดแข็งสำคัญของโคแมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนให้เราฟังหน่อยขอไม่เกิน3ข้อครับ
ครับ ผมต้องถามกลับเลยฮะ compare กับอะไรอะครับผม
compare กับเพื่อนที่อยู่ในธุรกิจเดียวกันก็ได้ นะหรือถ้าไม่มีตัวเทียบเนี่ยแล้วแต่เลย
ครับ ผมอยากจะ compare อย่างนี้มากกว่าว่าหนึ่งเนี่ยตอนนี้เรากำลังถ้าเป็น
ครับ
hotel software ด้วยกันเนี่ยเราคิดว่าเราได้เปรียบตอนนี้ผมแข่งกับฝรั่งนะฮะ
อืม
ส่วนมากที่แข่งเลเวลเดียวกับเราจะเป็นฝรั่งระดับ 3 4 5 ดาวขึ้นเนี่ยนะครับผมเราได้เปรียบกับเขาคือหนึ่งเนี่ยเราเป็นเขาเรียกว่า
ครับ อา
localize ภาษาคอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
ก็คือเราทำให้ตรงความต้องการกับผู้ใช้ในประเทศได้มากกว่าของฝรั่งเขาอะนะครับผม
ครับ
แล้วก็สองคือเราผลิตที่นี่แสดงว่าราคาเราได้ดีกว่าแน่ๆอยู่แล้ว
ต้นทุนเราต่ำกว่า
ตรงความต้องการมากกว่าใช่ครับผมอันนี้คือถ้าแข่งกับคนในวงการเดียวกันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผมขยับตัวเองไปเป็น
อืม
tourism เมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมไม่ได้เทียบกับใครแล้วฮะเพราะไม่มีคู่แข่งเลยครับผม
อืม
ไม่มีใครในเอเชียเลยฮะที่มีบริษัททำทุกอย่างใน tourism ครับน่าจะเป็นจุดแข็งเราตอนนี้
อา
นะครับผมใช่ครับ
เป็นจุดแข็งที่ตอบลำบากต้องถามย้อนกลับมาว่าจะให้ผมเทียบกับใครล่ะครับ
<laughs> ก็จริงก็นี่ก็ถามตรงๆแหละครับผมเพราะว่ามันจะเทียบแนวไหนมันมีหลายแนวใช่ครับผม
ในเรื่องเกี่ยวกับประสิทธิภาพของซอฟต์แวร์เราเนี่ยตอนนี้ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่มีอยู่ในตลาดผมไม่แยกคนไทยหรือฝรั่งนะ
ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดเนี่ยของเราเนี่ยสู้เขาได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็มีเหตุผลมาสนับสนุนนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็ทำซอฟต์แวร์ดีที่สุดที่เราคิดว่าทำดีที่สุดแล้วฮะ
อืม ครับ
เรามั่นใจว่าความต้องการที่ตรงความต้องการในประเทศไทยเนี่ยเราทำได้ดีกว่าชาวบ้านของเมืองนอกแน่ๆเพราะเรารู้เราอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ราคาเราดีแน่ๆแต่คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าซอฟต์แวร์เราดีกับชาวบ้านในแง่การผลิต
อืม เออเออ
ผมก็เลยตอบไปตัวเองไม่ได้เหมือนกันจุดนั้นนะฮะเมื่อ2ปีที่แล้วเราเลยมีนโยบายมี concept ออกมาว่าทำไมเราไม่ apply standard เขาเรียกไปหา standard ดีๆในตลาดนะฮะ
อืม
เหมือนกับถ้าเราทำโรงงานเราอยากรู้ว่าโรงงานตัวเองดีไหมเนี่ยทำยังไงฮะก็ต้องไป comply กับ ISO ใช่ไหมครับผม
ครับ
เพื่อจะรู้ว่ามาตรฐานเราเนี่ยรองรับโดย ISO เนี่ยแสดงว่าเรามาตรฐานดีแล้วใช่ไหมครับ
อาครับ
ผมก็เลยเมื่อ2ปีที่แล้วนะฮะเราก็เลยไปเข้าโครงการอันหนึ่งนะฮะคล้ายๆ ISO นะฮะแต่ถ้าซอฟต์แวร์เขาเรียกว่า
อืม
CMMI นะครับ
ครับ
เป็นมาตรฐานในการผลิตซอฟต์แวร์และบริการซอฟต์แวร์อันนี้ออกโดยสถาบันซอฟต์แวร์ชั้นนำของอเมริกาเลยนะครับผม
ครับ
สถาบันวิจัยซอฟต์แวร์นะชื่อ Carnegie Mellon ที่อเมริกานะครับ Certify ตอนนี้ผมใช้เวลาปีครึ่งอะครับผม
อืม
เพื่อไป comply Certify เพื่อมาบอกเราว่าที่เราทำเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดีมันถูกหรือไม่ถูกยังไง
ครับ
นะครับ
นะ
มาตรฐานนี้ดีมากๆผมทำจนกระทั่งเราผ่านมาตรฐานนี้ได้มา2 Certify นะฮะ
ครับ
CMMI Level 3สำหรับการผลิตซอฟต์แวร์กับ
ครับ
Level 3สำหรับการให้บริการซอฟต์แวร์ผม
ถือว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกไหม
ระดับโลกระดับหนึ่งเลยก็แล้วกันผมพูดอย่างนี้ได้เลยครับผม
ถือว่าสร้างซอฟต์แวร์ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับ
ใช่ครับ ครับครับครับ
สำหรับโคแมนชี่นะครับ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
อีกด้านหนึ่งบ้างเดี๋ยวจะหาว่าเชียร์กันเกินไป
ครับ
<laughs> นะอะไรคือความเสี่ยงในการทำธุรกิจของโคแมนชี่ทำธุรกิจรูปแบบนี้เนี่ยจะเกิดความเสี่ยงในการทำธุรกิจจากตัวแปรอะไรได้บ้างครับคุณสมบูรณ์
ครับ ครับความเสี่ยงของมันนะฮะก็เนื่องจากเป็นธุรกิจซอฟต์แวร์มันเล่นคนล้วนๆเลยนะครับผม
ใช่
ก็คือต้องใช้คนมัน programming ผลิตพัฒนาซอฟต์แวร์ออกมา
ครับ
ใช้คนในการบริการลูกค้านะครับผมอันนี้สำคัญในการติดตั้งซอฟต์แวร์ให้ได้ดีเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องคนอย่างเช่นว่าคนลาออกเยอะๆ
อืม
ไม่สามารถเก็บคนไว้ได้ไม่มีแรงจูงใจเขาอยู่กับเราโอกาสที่คนไหลออกไปออกก็จะมี
ครับ
นั่นคือความเสี่ยงเลยครับผมถูกต้องครับ
นะอันนี้ความเสี่ยงด้านแรกด้านบุคลากรนะครับ
บุคลากรเลยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับผม
เรื่องคู่แข่งอ่ะ
อ๋อคู่แข่งก็อาจจะเป็นไปได้อยู่แต่ว่าต้องเรียนตรงตอนนี้คู่แข่งเข้ามาตลาดยากมากฮะเพราะว่าคนเก่าๆที่อยู่กันเนี่ยมันอยู่กันหนาแน่นมากเลยครับผม
ครับ อืม
ถ้าคุณเข้ามาในตลาดคุณก็ต้องตัดราคามหาศาลเลยแล้วคุณสายป่านต้องยาวมมากๆเลยครับผมถึงจะเข้ามาเล่นตลาดตรงนี้ได้ครับผม
ครับ เป็นตลาดที่รายใหม่เข้ามาได้ค่อนข้างยาก
ยากมากเลยฮะใช่ครับผมใช่
นะอีกอันนึงครับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่รวดเร็วมากๆเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงไหมครับ
ครับ ครับ ถ้าผู้บริหารยังมีอีโก้อยู่แล้วไม่ได้หมุนตามไปนะครับผมอันนี้มันเสี่ยงแน่ๆนะฮะแต่ไม่ใช่
เออ เออ
character โคเมนชี่แน่ๆนะครับผม character เรานี่หมุนตลอดนะฮะเราไป1ก้าวเลยคู่แข่งเสมอเลยครับผม
นะ อ่า เรา active ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
เรา active ตลอดครับ
คุณสมบูรณ์ครับสำหรับปีนี้ปี
ใช่ ครับ
60 เนี่ยอะไรเป็นความท้าทายที่รออยู่บ้างครับ
ครับผม ถ้าให้เราอยู่คือผม announce อะไรออกไปนะครับผมต้องเริ่มเดินหน้าแล้วล่ะครับผมจะแบบพูดไปแล้วเพื่อเอาเงินมาเข้ามาอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะฮะท้าทายคือว่ามันต้องมีดีลใหม่ๆที่เริ่มทำใช่ไหมฮะไอ้ดีลแรกๆเนี่ยแหละสำหรับผมคือความท้าทายแล้วเพราะเราไม่เคยทำดีลมาก่อน
เออ ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมครับเราก็จะต้องมี process เยอะนิดนึงต้องทำเข้าใจว่ามันต้องผ่านกระบวนการยังไงบ้าง
ครับ
เพื่อให้ดีลมันเป็นความโปร่งใสยุติธรรมถูกต้องแล้วก็เดินไปได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความท้าทายของผมครับผม
ครับเอาละครับนี่เป็นความท้าทายผมฟังดูแล้วเนี่ยก็เหมือนแข่งกับตัวเองอะ
ถูกครับถูกต้องครับผมรับปากยังไงไว้ก็ท้าทายตัวเองแล้วก็ทำให้ได้อย่างที่คิดไว้นั่นเองครับผม
<laughs> ใช่ไหม เอาละครับคุณสมบูรณ์ในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของโคเมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนนะครับจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นจะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับ ครับคือผมคิดว่าเราเป็นหุ้นแปลกๆนะครับน่าจะเป็นมองว่าแปลกๆได้เนื่องจากไม่ค่อยได้เคยมีในตลาดเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
มันเป็นหุ้นที่มีความตั้งใจสูงนี้แล้วกันนะฮะผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยผมไม่รู้มันจะโยงกันได้หรือเปล่านะฮะเรากำลังก้าวสู่
อืม
4.0 ใช่ไหมฮะความเป็นนวัตกรรมมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเราก้าวสู่นวัตกรรมโดยไม่ให้นวัตกรรมเข้าไปใช้ตลาดทุนมาสร้างตัวเองให้ใหญ่ขึ้นมาได้ให้ความเป็นนวัตกรรมมีขึ้นจริงในประเทศได้เนี่ยอันนี้เหตุผลที่ว่าถ้าเราเป็นบริษัทที่เป็นนวัตกรรมเข้าไปตลาดเนี่ย
ครับ อืม
ก็อยากฝากเนื้อฝากตัวนะฮะ
ครับ
ช่วยสนับสนุนนิดนึงนะครับผม
อืม
จะได้มีบริษัทนวัตกรรมอย่างผมที่เป็นสายซอฟต์แวร์พันธุ์แท้มีไอเดียของตัวเองมีลิขสิทธิ์ของตัวเองทรัพย์สินปัญญาของตัวเองเนี่ยนะฮะเข้าตลาดไปเยอะๆนะครับผม
อืม อืม ครับ จะมีบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์เนี่ยเดินหน้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้อีกเยอะไหมคุณสมบูรณ์
ครับ ผมเองเนี่ยมันมีโครงการอีกโครงการหนึ่งนะฮะอันนี้ไม่รู้จะนอกเรื่องหรือเปล่านะฮะ
ครับ
ที่อยากจะทำอะไรก็ได้สนับสนุนให้บริษัทซอฟต์แวร์นะครับเข้าไปตลาดเนี่ยผมวาง milestone ตัวเองไว้นะฮะซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะอันนี้
ครับ <laughs> ครับ
อยากจะเห็นซอฟต์แวร์ไทยเนี่ยเข้าไปตลาด MAI เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยอีกสัก10บริษัทภายใน3ปีครับผม
ถ้าเข้ากันมาเยอะๆแล้วมันจะดียังไง
โอ้โหก็มันทำให้ประเทศไทยอาจจะกลายเป็น software hub ของเอเชียก็ได้นะครับผม
อืม
นึกภาพตอนที่ผมอยู่นอกตลาดใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็ทำ hotel software อย่างเดียวพอผมคิดว่าจะทำ tourism software ขึ้นมาเนี่ยผมต้องเข้าตลาดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
แสดงว่าถ้ามีคนอย่างผมอย่างเงี้ยสัก10บริษัทเนี่ยทุกคนที่เข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปธรรมดานะฮะเขาต้องไปพยายามทำอะไรที่เป็นนวัตกรรมมากขึ้นใหญ่กว่าเก่าเยอะจะมีแบบนี้อีกสัก10ท่านเนี่ยผมว่าประเทศไทยจะมีเรื่องไอทีน่าสนใจขึ้นเลยครับผม
อืม ครับ มันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศเลยใช่ไหม
โอ้ชัดเจนเลยฮะชัดเจนเลยครับผม
โอ้ คิดอย่างเงี้ยหล่อมากคิดอย่างเงี้ยไม่กลัวคู่แข่งเลยใช่ไหม
ช่วยกันทำดีกว่าเราไม่มองเป็นคู่แข่งนะฮะ
<laughs> อ่า
คุณจะมาทำแบบผมเลยดีฮะจะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศนะครับผม
โอ้โหหล่อมากเลยนะเอาละครับนะก็ขอให้สามารถทำได้ทะลุสมความตั้งใจตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการกันละกันนะครับคุณสมบูรณ์ครับ
ครับผม โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับผม
และมีโอกาสคงได้คุยกันอีกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับคุณสมบูรณ์
ครับด้วยความยินดีครับผม
ครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณสมบูรณ์ศุขีวิริยะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโคเมนชี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในวันนี้ให้เราได้รู้จักอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่มีแนวโน้มจะโตได้ตามการเติบโตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบ้านเรานั่นเองนะครับมีมาฝากกันและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 บลจ.ทาลิสครับแนะนำ2กองทุนรวมก็คือกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนเป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุนมีนโยบายลงทุนในตราสารทุนหุ้นสามัญบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับกองต่อมากองที่2ครับกองทุนเปิดทาลิส Mid Small Cap หุ้นทุนเป็นกองทุนรวมตราสารแห่งทุนกองทุนมีนโยบายลงทุนในตราสารทุนของบริษัทขนาดกลางและเล็กที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ก็ได้นะครับทั้ง2กองนี้ทั้งกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนและกองทุนเปิดทาลิส Mid Small Cap หุ้นทุนของบลจ.ทาลิสมีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลลงทุนขั้นต่ำเพียง 5,000 บาทนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 015 0222 02 015 0222 นะครับคุณผู้ฟังครับใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member โครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสดและแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco สมัครฟรีครับเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่สถานีบริการน้ำมัน Susco สาขาที่ร่วมรายการและติดตามข่าวสาร Susco Smart Member ผ่านแอปพลิเคชัน LINE Facebook Susco Fanpage หรือทางเว็บไซต์ www.member.susco.co.th นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการวิทยุ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสง อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วก็ติดต่อกับเราโดยตรงฝากคำถามได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com เห็นทุกโอกาสเข้าถึงทุกการลงทุนที่ Set in the City 2017 23-26 มีนาคมนี้ชั้น 5 สยามพารากอน